ข้อนี้เป็นเรื่องพื้นที่เนาะนะครับขั้นแรกเนี่ยเราต้องหาเส้นนี้ให้ได้ก่อน เราถึงจะหาค่า x ค่า x นำไปสู่การหาพื้นที่ เอา step ประมาณนี้ก่อนเราจะหาเส้นนี้ เส้นนี้เนี่ยรูปนี้เป็นครึ่งวงกลมเนาะ เขาให้พื้นที่มาอยู่ตรงนี้ ถ้าเราใช้สูตรพื้นที่เราก็จะได้รัศมีเราเริ่มตรงนี้เลย ก็คือพาย r กำลังสองแต่มันเป็นครึ่งหนึ่งใช่ไหมเป็นครึ่งหนึ่งเราต้องหาร2นั่นเอง เท่ากับ 13 ส่วน 8 พาย แก้สมการหารัศมีก่อน พายย้ายไปตัดกันเองเนาะเขาก็หายไป ก็ได้ r กำลังสองส่วน2เท่ากับ 13 ส่วน 8ครูจะย้าย 2 ไปเลยนะ อันนี้ก็จะได้ตัดเร็วๆขึ้นปุ๊บอย่างนี้ ก็ได้ r กำลังสอง เท่ากับ 13 ส่วน 8 คูณ 2 ใกล้ได้รัศมีละ รัศมีกำลังสองก็ตัดอย่างนี้เนาะ อันนี้เหลือ 4 ก็ได้ 13 ส่วน 4 คือรัศมีกำลังสอง รัศมีกำลังหนึ่งก็ถอดรูท ก็เป็นรูท13 แล้วก็รูทของ 4 ได้ 2 ได้แบบนี้ เรียบร้อย รัศมีรู้ละ ทีนี้เส้นนี้มันเป็น 2 เท่าของรัศมี เพราะว่ามันเป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง เราก็เอานี้คูณ 2 ตัดกันก็ได้เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยได้รูท13 ได้ข้อมูลแรกมาแล้วนะครับ ก็คือ รูท13 นั่นเองเขียนให้ชัด ได้ตรงนี้เสร็จทำไงต่อ เราจะมาหาค่า x เนาะเพื่อนำไปสู่การหาพื้นที่นั่นเอง ก็เริ่มตั้งสมการใหม่ ตรงรูปที่เห็นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเขาให้มุมฉากมาเห็นเนาะ เป็นสามเหลี่ยมพอดี เราก็ใช้ทฤษฎีของชายคนนั้น ก็จะได้เป็นรูท13กำลังสองนี่รูท13กำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวก x บวก1กำลังสองตามสูตรเลย แล้วเราก็ยกกำลังสอง13รูท13กำลังสองได้13 x กำลังสองได้ x ส่วนตรงนี้ครูขอใช้กำลังสองสมบูรณ์นะจะได้เร็ว หน้ากำลังสองสองหน้าหลัง ก็ได้ 2x หลังกำลังสองก็เลยได้ 1 แล้วเราก็จัดรูปนิดนึง x กำลังสองบวกกันเป็น 2x กำลังสองแล้วก็บวก 2x ครูจะย้าย 13 มาลบเลยเนาะ 1 ลบด้วย 13 ก็เลยติดลบ 12 แล้วก็เท่ากับ 0 ต่อมาเราจัดรูปอีกหน่อยเพื่อให้มันง่ายนะครับ ถ้าสังเกตเป็นเลข 2 หมดเลย หมายถึง 2 หารลงตัวหมดเลย เราก็เอา 2 ตัด เอา 2 ตัดทุกตัว ก็เหลือ x กำลังสองเหลือ x 12 หาร 2 เหลือ 6 ถึงจุดสำคัญละ นักเรียนส่วนใหญ่จะแยกไม่ได้นะตรงนี้ step ต่อมาเราต้องหาว่าจำนวนอะไรคูณกันได้ 6 ลบกันเหลือ 1 แยก factor นั่นเอง แยกตัวประกอบมาแล้ว ก็คูณกันได้ 6 ลบกันเหลือ 1 ด้วย ก็คือ 3 กับ 2 นั่นเอง ได้บวก 3 กับลบ 2 เพราะเราอยากได้บวก 1 ตรงนี้เนาะ บวกก็เลยต้องเยอะกว่าประมาณนี้ x ก็จะได้ 2 คำตอบเนาะ ก็คือตรงนี้เนี่ยเขาคูณกันได้0ทันเนาะแปลว่าตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็น0เราก็เลยตีต่างว่า x บวก3เท่ากับ0 x ก็เลยได้ลบ3อีกอันหนึ่งเนาะ x ลบ2เท่ากับ0 x ก็เลยได้2ก็มี2คำตอบก็คือลบ3กับ2ได้ลบ3กับ2ทีนี้ต้องย้อนไปดูโจทย์อีก x แปลว่าความยาวเห็นไหมเนี่ยความยาวถ้ามันติดลบมันก็แปลกๆถูกไหมมันก็เลยใช้ความยาวติดลบไม่ได้ลบ3ก็เลยขีด x ก็เลยน่าจะเป็นเลข2นั่นเอง พอเรารู้ว่า x เป็น2เราใกล้ความจริงแล้วนะ นี่เราเพิ่งมาได้เกือบ 80% แล้วx บวก1ก็เลยกลายเป็น2บวก1ก็เลยเป็น3ด้านนี้เนาะด้านนี้ x ตัวเดียว x คือเลข2ได้แล้วเราได้เส้นนี้คือเลข2เส้นล่างคือเลข3เราจะหาพื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้ได้ละ พื้นที่ก็เอาเศษ1ส่วน2คูณอะไร2กับ3เพราะว่า2เส้นนี้เขาตั้งฉากกันเราก็คำนวณอย่างนี้เอาตัดกันเนาะตัดกัน ก็เหลือ3ตารางเมตร ยังไม่เสร็จนะครับเขาบอกว่าเขาจะปูหินเนาะ เขาจะลงหินเนี่ย1ถุง60บาท1ถุงปูได้1ตารางเมตรเรามี3ตารางเมตรก็เอา3ไปคูณราคา1ถุงอีกก็คือ60บาท3คูณ60ได้180ข้อนี้ก็เลยตอบต้องจ่ายเงินเนี่ยลงทุนเนี่ย180บาทตอบตัวเลือกที่2นั่นเอง